รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บค่ะรายการที่เด่นใช้แต่คาถามซอฟๆกับแขกคนสําคัญแต่แซ่บค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่อง 9mhd เวลา17นาฬิกาสนาทีนะคะคุณผู้ชมค่ัช่องทางการรับชมค่ะคุณผู้ชมผ่านดูได้อีกทีหนึ่งนะคะผ่านทางไลฟ์เฟซบุ๊กยิ่งสักยิ่งแซ่บสดเดี๋ยวนี้ค่ะหรือดูย้อนหลังผ่านทาง YouTube ยิ่งสักยิ่งแซ่บค่ะคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเดนนะคะอดีตเป็นพระเอกลุปหล่อชื่อดงค่ะ ชีวิตพกพันนะคะหันไปดื่มสุราค่ะจนชีวิตพังไปเลยนะคะแล้วก็ออกรายการทีวีจํานวนมากทีเดียวบอกว่าตัวเองเลิกดื่มสุราแล้วแต่วันนี้ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่เราไปเป็นกําลังใจให้กับคุณโอวัุดนะคะสวัสดีพี่โอสวัสดีครับพี่โอเป็นยังไงบ้างตอนนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างสุขภาพก็ถือว่า90 95%ครับ95%ครับ95%ดีดีด หอก็ยังเหลืออีก5%เซก็คือการเป็นเบาหวานครับเพราะว่าตับมันทำงานไม่ค่อยดีเนื่องจากว่าเราเราดื่มไปเยอะแล้วไขมันไปแทรกอยู่ในตับใช่ไหมใช่ค่ะพี่โอเห็นด้ข่าวว่าตอนนี้พี่โอไปอยู่เชียงใหม่ไปทำอะไรอยู่เชียงใหม่คือถอนลากถอนโคนนะถอนลากถอนโคนไปอยู่เชียงใหม่แล้วคือยังไงคะคือแบบบ้านช่องหับกรุงเทพไม่มีอีกแล้วไม่มีแล้ว แล้วพี่โอไปอยู่กับใครที่เชียงใหม่ก็ไปอยู่บ้านบ้านโอนี่แหละครบ้านพอบ้านแม่นี่แหละก็ห่างจากสนามบินประมาณสัก15นาทีก็โอเคนะครับถือว่าอากาศดีพี่โอจะได้พักผ่อนบ้านผมก็อยู่บนบนเนินเนินหน่อยหน่อยบนเนินแต่ช่วงนี้เชียงใหม่ก็อากาศร้อนร้อนนะร้อนมากนั่นแหละสิพัดลมเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยมันมันไม่มันไม่ไม่ใช่เย็นนะมันเป็นไอร้อนมันเป็นไอร้อนออกมา พี่โอวันนี้เชิญพี่โอมาคุยอะห่วงใหญ่แล้วก็คิดถึงเห็นพี่โอเคยมาออกทีวีแล้วก็บอกว่าเลิกเล่าแล้วอยากกลับเข้าสู่วงการบันเทิงตอนนี้เป็นยังไงพี่โอมีคนจ้างแล้วมีงานการแสดงไหมไม่มีเลยทําไมอะไม่ทราบเนกันทางทังที่พี่โอก็บอกว่าอยากกลับเข้าวงการหรอฮนายเก่าเก่บริษัทเก่าเก่าที่เคยติดต่อลบพี่โอ เขาก็ทิ้งทิ้งเราไปหมดนะครับเหรอก็เห็นมีข่าวออกมาว่ากําลังจะเริ่มมีงานแล้วไม่ใช่เหรอผมก็ไม่รู้ว่าไม่ไม่ทราบว่าเขาเอาข่าวมาจากไหนเหมือนกันแต่จริงๆแล้วมันไม่มีไม่มีใครติดต่อมาไม่มีใครอะไรมาอุตส่าห์ช่วยกันลุ้นแล้วก็ช่วยกันบอกกับทุกๆคนทำไมไม่มีพี่โอคิดไหมว่าทำไมเขาถึงไม่จ้างเราอ่ะ ก็คงกลัวเลยครับกลัวอะไรอ่ะก็กลัวผมเมาอะไรอย่างเงี้ยท่านท่านที่พี่โอ๊ก็ไม่ได้ดื่มแล้วไม่ใช่เหรอก็ไม่ได้ดื่มนะ่อย่างวันอย่างมารายการอาจารย์วันเนี้ยผมก็ต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็ขึ้นเครื่องมาจ้ะแล้วมาเนี้ยมาอัดรายการอัดเสร็จก็เดี๋ยวก็ไปสนามบินก็บินกลับเลย อือแต่ถ้าพูดจริงๆพี่โอก็ยังแข็งแรงครับใช่ไหมไปไหนมาไหนก็ยังคล่องอยู่แล้วขึ้นเครื่องเช้าเย็นโอ้ยบินเชียงใหม่กรุงเทพก็ถือว่ายังโอเคอยู่เลยนะ, <c oughs> ะพี่โอพูดซิว่าพี่โออยากทำงานนะพูดอีกทีนึงเอาอยากฟังโอ้ก็อยากกลับเข้าสู่วงการนะครับแล้วก็ยังไงก็เอากลาบเลยก็ได้นะครับสำหรับท่านผู้จัดท่านใดที่ยังเห็นใจแล้วก็ สงสารโออยู่นะครับก็ช่วยเชิญโอไปเล่นสักมไม่ต้องเป็นตัวเด่นตัวดีอะไรก็ได้ครับไปอย่างน้อยเขาไปให้ไปเล่นได้มีเงินมีทองมาเลี้ยงครอบครัวพี่โอจนนี้อยากถามพี่โอนะในความเป็นจริงสังขารพี่โอเลี้ยวแรงพี่โอพร้อมจะกลับมาทำงานหนักหรือเปล่างานถ้า โอบองตรงเลยว่าถ้าเป็นงานในวงการเนี่ยมันไม่ใช่งานหนักสําหรับโอ,อเพราะมันเป็นงานประจำที่โอทำมาตั้งแต่อายุ18บแปดปีเพราะนั้นเหมายความว่าคือไม่ต้องเอากลับมากลิ้งมาเกาใหม่คือ5 4 3 2ผมก็กลับไปได้เหมือนเดิมค่ะพี่โอพี่โอเข้ามาตั้งแต่อายุ18เริ่มงานใหม่ๆแล้วพี่โอขอโทษฉันถามตรงๆพี่ไปเริ่มกินเหล้าแต่เมื่ออายุเท่าไหร่อะ อืประมาณสักยี่สิบกว่าครับไปกินมันได้ไงใครพาไปอ่ะก็เนี่ยพอเริ่มเข้าวงการปุ๊บพวกเพื่อนๆในวงการนี่แหละเออเขาก็อถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเขาก็ชวนไปกินกันอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขากินก็ก็ต้องกินตามเขาอ่ะอันนี้เด้นอยากเรียนคุณผู้ชมนะคะจริงๆเด้นก็ไม่อยากมานั่งตอกย้ำความผิดพลาดที่พี่โอเคยเดินผ่านมา แต่ยังไงก็ตามชีวิตหนึ่งชีวิตที่เคยสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมแต่หนึ่งชีวิตนั้นกับต้องมาทุก์ระทมเรนก็อยากให้เป็นกรณีศึกษาอยากให้พี่โอพูดคุยเพื่อบางทีคนรุ่นใหม่ที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงหรือคุณผู้ชมที่นั่งชมรายการของเราอยู่จะได้รู้ว่าการดื่มสุรานั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ดีงามเลยพี่โอไปดื่มวันนั้นน่ะเพื่อนพาไปเริ่มเริ่มจากอะไรเบียร์ล้สิผมจําได้เริ่มจากแบบว่า ไปเที่ยวก่อนออตอนไปเที่ยวแรกๆเนี่ยผมยังไม่กินออแต่พอหลังๆไปเที่ยวปุ๊บก็เริ่มผสมโคกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่อันนั้นก็คือกินแบบแบบมนุษย์ธรรมดาเขากินกันค่ะแต่ไอนนที่มาเสียคนนี่คือมันกินแบบไม่ใช่มนุษย์เขากินกันอืเขาเรียกว่าพวกประชดชีวิตกินอะไรทำไมพี่โอต้องกินแบบประชดชีวิตละ่ะก็มันชีวิตมันเริ่มมีปัญหาไงอาจารย์ออมีปัญหาเรื่อง ครอบครัวพอมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ยิ่งกินหนักพอกินหนักปุ๊บมันก็ทําให้เสียงานตอนที่พี่โอกินเหล้ามากที่สุดวันละกี่ขวดวันละขวดนะวันละกลมวันละเรี่ยงเริ่มแต่เช้าเลยไหมคืออยู่ปลายเตียงเลยครับอืคือตื่นมาปุ๊บผมก็ลุกเงยหัวขึ้นมาได้ก็ควา้าปุ๊บแล้วก็ยกเลยค่ะ พี่โอแล้วทำไมถึงวันนี้พี่โอถึงตัดสินใจเลิกล่ะก็คือหนึ่งก็การไปหาหมอหมอก็เตือนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็มองย้อนกลับไปดูว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เรากลายเป็นอย่างเงี้ยเรากลายเป็นแบบไม่มีไม่มีไม่เหลืออะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลยอะ่ะครับแล้วก็ มันรู้สึกกับตัวเราเองว่าร่างกายเราย่ำแย่ย่ำแย่มากแบบมันบางวันมันมันลุกขึ้นมาไม่ได้เลยนะจาแนนอนแมปอยู่กับเตียงงั้นนะมันเพราะอะไรมันเกิดจากเมาไม่สางเหรอไม่ใช่เมาไม่สางอะช่วงที่พี่โอตกต่ำจากการกินเหล้าพี่โอสูญเสียเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่เป็นสิบสิบล้านโอ้ย มันหมดไปได้ยังไงพี่โอเป็นสิบสิบล้านมันมันก็เริ่มจากพอเราไม่มีงานใช่ไหมฮะ,ะพอไม่มีงานปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่บ้านเฉยๆละอยู่บ้านเฉยๆมันก็มันมามีการถูกหลอกถูกโกงเงินด้วยอาจารย์ค่ะไอ้ถูกหลอกถูกโกงเนี่ยก็หมดไปหลายล้านพอหมดไปหลายล้านพอเริ่มไม่มีงานปุ๊บเนี่ยเราก็ผมเป็นคนไม่ได้เก็บเงินสดไว้อะ่ะ มันก็เลยต้องขายของไปทีละชิ้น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 พี่โอแล้วตอนนี้พี่โอไม่มีงานไม่มีการเนี่ยเอาเงินเอาทองที่ไหนใช้ล่ะก็เงินเก็บที่ผมส่งแบบว่าให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณแม่คุณแม่เก็บไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยยังโชคดีนะพี่โอยังเก็บเงินไว้ที่คุณแม่แล้ววันนี้แม่ยังหยิบออกมาใช้กับพี่โออีกแสดงว่าแม่ต้องเก็บไว้เยอะสิตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับ หรอคุณแม่ก็เลยต้องอกลายมาเป็นคนที่ต้องออกค่าใช้ใจ่ายให้พี่โอทุกอย่างเลยเหรอคะทั้งบ้านเลยพี่โอถามจริงตอนนี้มีไรายได้สักบาทหนึ่งไหมจากตัวพี่โอไม่มีเลยไม่มีเลยนานหรือยังนานแล้วฮะอืม แสดงว่าคุณแม่ก็มีเงินเหลือสําหรับดูแลพี่โอ,โอเยอะก็ไม่เยอะอาจารย์ไม่เยอะบอกตรงๆว่าไม่เยอะผมพยายามหาหนทางผมก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะผมก็ไปหาฟู้ดคอร์ดอะอที่ว่างๆตามห้างห้างใหญ่ๆอะ่ะทีนี้เราไปหาแล้วเพื่อเพื่อผมจะทําอาหารขายมันก็เต็มมันก็อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปเช่าร้านซึ่ง เป็นร้านใหญ่หญๆแล้วก็ไม่มีฝีมือในการที่จะทําอาหารในระดับทําเป็นได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างไรถ้าเราอย่างเราเปิดในฟาสต์ฟู้ดอ่ะมันยังขายอาหารเป็นอย่างไงค่ะมันก็ไปจองเขาไปถามเขาไปห้างนี้ไปห้างนั้นห้างนี้มันก็เต็<ถ>มทั้งนั้น,นแห <ๆ S 2> ละมันก็เต็มหมดพี่โอถามหน่อยสิ <C z art> มันเป็นความรู้สึกไหมว่าตัวเองละอายแก่ใจไหม กับการที่เราเคยเป็นคนหาเงินหาทองเลี้ยงดูพ่อแม่แล้ววันนี้เรากลายเป็นคนที่ต้องมานั่งขอสตังค์จากพ่อจากแม่มันไม่มันไม่ไม่ไม่ใช่ความรู้สึกละอายนะจย์มันเป็นความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรมันก็ไม่มีทางเลือกไม่ไม่ไม่มีทางเลือกด้วยแล้วก็ไม่กล้าขอด้วย อนอกจากว่าคุณแม่จะซื้อคือตอนนี้ผมบอกตรงว่าอยู่บ้านเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คือคุณแม่ก็ซื้อกับข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นแค่เนี้สามมือ้อแล้วก็ไม่ออกไปไหนเพราะออกไปปุ๊บมันก็ต้องใช้ตังค์ผมก็ผมก็ไม่ออกเพราะถ้าออกก็ต้องขอคุณแม่แต่ในความเป็นจริงในวันเก่าๆตอนที่พี่โอโด่งดังพี่โอก็รับงานแสดงแล้วก็ช่วยเหลือคนนึงคนนี้ไว้เยอะแยะ น้อยใจไหมวันนี้ทําไมไม่มีใครช่วยเหลือพี่โอเลยคนน้อยใจอยู่เหมือนกันอ๋อเพื่อนฝูงในวงการมันเทิงมีใครบ้างไหมที่ยังคงคิดถึงและห่วงใยพี่โออ่ะก็จะมีก็มีพี่โน่ครับพี่โน่เนาะฮะโทรไปพี่โน่นี่ถือว่าไม่ได้ถือว่าเป็นเพื่อนในวงการเพราะว่าพี่โน่นี่ถือว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งของผมแต่นอกนั้นเพื่อนใน,ในวงการจริงๆเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีอ่ะ เพื่อนแบบชิดสนิทมากๆอะไรเงี้ยมันแบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีถ้านอกจากเปิดร้านอาหารสมมุติออาไม่เอาแล้วเพราะมันต้องใช้ทุนพี่โอคิดไหมว่าเราจะต้องทําธุรกิจหรือรับจ้างทําอะไรไหมผมก็ไปสมัครงานไปอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกตรงๆว่าเราเองไม่มีความรู้เลยพี่โอเรียนจบอะไรมาละ่ะผมเรียนจบ เรียนไม่จบเรียนการบินการโรงแรมแต่เรียนไม่จบก็มาเข้าวงการซะก่อนแล้วทีนี้เนี่ยตั้งแต่เข้าวงการอายุสิบแปดเนี่ยเราก็อยู่แต่สคริปต์อย่างเงี้ยไม่เคยพิมพ์คอมพิวเตอร์มันก็เลยทำอะไรไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นไปสมัครงานที่ไหนเขาจะให้ทำอะไรบัญชีจะทำให้ให้ทําเราก็ทำไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้เราไม่เคยแตะภาษาังกงภาษาอังกฤษอะไรก็ลืมหมดแล้ว แล้วพี่โอพี่โอไปสมัครงานที่ไหนมาบ้างอะไปมาหลายที่ป่ะก็ไปมาหลายที่เหมือนกันแล้วเขารู้ไหมว่าเป็นโอวรุษรู้แต่ว่าเขาไม่รู้จะเอาเราไปนั่งตรงไหนอ่ะใครจะเอาเราไปนั่งอยู่ในออฟฟิศอาจารย์แล้วแล้ว,แล,วแล้วให้เงินเราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอ่ะใครเขาจะให้อ่ะคนบางคนมันก็เป็นดารานะ เขาก็อายอายที่จะต้องไปนั่งสมัครงานตรงนู้นตรงนี้พี่โอรู้สึกยังไงอะอายป้าไม่อมายตราบใดที่เรายังทำงานที่มันมันสุจริตแล้วก็ไม่ได้ไปคดโกงใครอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าผมไม่อายพี่โอวันหนึ่งวันหนึ่งตั้งแต่เช้าจนกระทั่งพี่โอจะนอนเนี่ยพี่โอใช้เงินวันนึงกี่บาทอะถ้าไม่ออกไปไหนเลยก็ไม่ใช้เลยถ้าถัดจากนี้ไปยังไม่มีคนจ้างเลย พี่โอก็คงต้องขอสตางแม่ไปเรื่อยๆหรือไงคะก็คงเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดมีคนเขาจ้างมาแสดงอะไรก็ตามพี่โอก็ต้องเสียค่าเดินทางมาจากเชียงใหม่มากรุงเทพอีกท่้งหลายบาทไม่จารย์ถ้าเป็น,ถ,ปนถ้าเป็นละครยาวนะครับอืมผมก็คงไม่ไม,ไม่ไม่ทําอย่างเนี้ยคงไม่บินมาแล้วก็บินกลับอ่ะก็มาพักที่นี่มาหาห้องเช่าถูกๆพี่โอไม่มีบ้านเหลือที่กรุงเทพซักหลังเลยเหรอไม่มี มันก็มีอยู่หลังเดียวจานเหลืออะไรสักหลังผมไม่ได้มีหลายหลังมีอยู่หลังเดียวหรอแล้วพี่โอจะไปเปิดโรงแรมนอนอย่างนั้นน่ะเหรอเช่าอยู่ไม่ไม,ไม่ก็ไปเช่าแฟลตเล็ก,เ,ลก,เ,ลกเดือนละสองพันห้าอะไรเงี้ยผมก็อยู่ได้แล้วพี่โอจะอยู่ยังไงอ่ะแล้วไปไหนก็ขึ้นรถเมงนน่ะเหรอก็ไปแท็กซี่หรือไม่ก็ไปรถตู้ของกองอะไรอย่างเงี้ยพี่โอรู้สึกไหมว่าตัวเอง ชีวิตตกต่ำลงไปเยอะเลยอะไม่ใช่รู้สึกอาจารย์แบบรู้ตัวมากว่าชีวิตตอนนี้ตกต่ำเหมือนเหมือนแบบยังไงอะ่ะเหมือนแทบจะเหมือนหมาข้างถนนอยู่เลยพี่โอทอไหมอะ่ะก็ไม่ทอ้อะครับคือเราก็คิดว่าเราถ้าทำอะไรได้ อย่างน้อยให้มันมีกินก็พอละรู้นะเกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องเข้มแข็งพี่โอเคยแอบร้องไห้ไหมไม่เคยคุณแม่ฮะแอบร้องไห้ตลอดตอนนี้ยังไม่หมดก็คือต้องประหยัดกับข้าวเนี่ยกับข้าวเย็นเนี่ยจะทำเยอะจะทำแค่สองอย่างนะ ทำเยอะเพื่อจะเหลือไว้กินวันพรุ่งนี้เชา้ารู้นะเกิดเป็นลูกผู้ชายมันต้องเข้มแข็งพี่โอเคยแอบร้องไห้ไหมไม่เคย คุณแม่ฮะแอบร้องไห้ตลอดทำไมล่ะพี่โอคือแกไม่ได้โกรธเราหรือว่าไม่ได้ไม่ได้โทษเราหรอกแต่ว่าเขาโทษคือเขาคิดและแม่เขาคิดมากว่าพอถึงวันวันหนึ่งจุดจุดหนึ่งที่เงินเราหมดอ่ะเราจะเอาอะไรกินกัน แต่คุณแม่ก็ไม่เคยทิ้งพี่โอเลยไม่ทิ้งจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายคนนี้แม่ก็ยืนเคียงข้างพี่โอตลอดอ mm hmm. ยังโชคดีที่พี่โอยังคิดถึงแม่และยังเก็บเงินไว้ที่แม่บ้างใช่ไหมพี่โอขอโทษนะถามส่วนตัวนิดหนึ่งพี่โอก็เคยมีชีวิตครอบครัวมาครั้งหนึ่งหลายคนก็รู้ว่าพี่โอก็มีความสุขกับกับอดีตภรรยาครั้งนั้นหรือเปล่าทําให้พี่โอผิดหวังแล้วก็เลยกลายเป็นคนกินเหล้าหนัก มันมันมันบวกกันเพราะว่าพอเรามีปัญหาครอบครัวเนี่ยเราก็เลยดื่มพอดื่มปุ๊บดื่มไปดื่มมามันดื่มไปเสียถึงเรื่องงานด้วยแล้วพอเรื่องงานถูกตัดทั้งหมดมันยิ่งประสาทเสียหนักเขา้ปใหญ่เลยพอประเสียพอประสาทเสียหนักปุ๊บก็เลยแบบ ยิ่งกินหนักเข้าบิ๊ประชดกันเข้าไปเลยแล้ววันนี้พี่โอยังมีติดต่อกับอดีตครอบครัวพี่โอไหมไม่ไม่ไมีมมมมแม้กระทั่งลูกเต้าเขาก็ไม่ติดต่อมาเลยเหรอไม่ติดต่อครับเขาไม่ติดต่อมาหรือเราไม่คุยกับเขาไม่ใช่ใหม่ๆเนี่ยติดต่อแต่ว่าพอหลังจากที่เขามีสามีใหม่แล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากไปยุ่งกับครอบครัวเขา อยากให้ครอบครัวเขาก็าอยู่กันแบบร่มเย็นเป็นสุขอะหัวอกของคนเป็นพ่อคิดถึงลูกไหมก<ๆ>็คิดถึงภาพหลังๆที่เขาเคยอ้อนเคยอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวเจนนิสักยังกลับคิดนะว่าถ้าพี่โอลุกขึ้นมาได้พี่โอจะแกร่งกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมแล้วก็หวนกลับเข้ามาร่ำรวยได้เร็วกว่าเดิมเพราะพี่โอมีประสบการณ์ พี่โอยังสู้ไหมกับคำว่าชีวิตสู้ฮะนอกจากพี่โอคิดว่าตัวเองไม่มีสตางค์อยากมีงานทําในวงการบันเทิงถ้ามันเป็นไปไม่ได้ต้องไปขายอาหารก็ต้องใช้ทุนถ้าทั้งหมดตรงนี้มันยังคงเป็นไปไม่ได้ทั้งสองอย่างพี่โอเตรียมการชีวิตไว้สำหรับวันพรุ่งนี้อย่างไรก็บอกตรงๆอาจารย์ตอนนี้คือของ ของมีค่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือขายหมดแล้วมมันแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วอ,ะอ่ะมมันก็คงต้องเป็นอย่างที่บอกอ่ะใช้เงินคนชลาแล้วก็กินอยู่แค่ตอนนี้ยังไม่หมดก็คือต้องประหยัดกับข้าวเนี่ยกับข้าวเย็นเนี่ยจะทำเยอะจะทำแค่สองอย่างนะทำเยอะเพื่อจะเหลือไว้ กินวันพรุ่งนี้เช้าแล้วมื้อเที่ยงซื้อเป็นอาหารถุงสองถุงสาหรับอาจารยิ่งศักเป็นกำลังใจให้พี่โอนะครับพี่โอมีอะไรให้อาจารยิ่งศักรับใช้อาจารยิ่งศักยินดีเพราะว่าศรัทธาในผลงานของพี่โอที่ทำให้พวกเราสนุกสนานมากับวงการทีวีแล้วก็ภาพยนตร์มานานยังไงพี่โอสู้ๆนะครับครับวันนี้ขอบคุณพี่โอมากนะครับครับขอบคุณครับได้ครับ วัสดีคคุณผู้ชมเจ้าค้าอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการยิ่งสักยิ่งแซบได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 9mhd เวลา17.15กสนาทีนะคะวันนี้เด่นหลากคุณผู้ชมค่ะขอบคุณพี่โอมากขอบคุณมากครัคพี่โอ คุณไม่อยากพลาดความสนุกหรือความแซ่บของยิ่งสักยิ่งแซ่บแล้วก็กด Subscribe สิคะ